สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบท้องถิ่น เพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไป ไม่ว่าจะเป็นสอบแข่งขันบุคคลทั่วไปที่ยังไม่ได้เป็นข้าราชการนะครับมาสอบ เพื่อบรรจุเป็นข้าราชการส่วนท้องถิ่นหรือแม้จะเป็นตำแหน่งสายงานผู้บริหาร ในตำแหน่ง หัวหน้าฝ่ายต่างๆหรือสอบตำแหน่งรองปลัดนะครับในการสอบคัดเลือก หลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายท่านสามารถใช้ข้อสอบชุดนี้ ไปเป็นแนวทางในการเตรียมตัวสอบได้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาวันนี้เรามาเฉลยข้อที่ 18 กันเลยนะครับ ข้อที่ 18 โจทย์ถามว่าให้สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนและสำนักงานงบประมาณ มีหน้าที่ตรวจสอบดูแลมิให้ มีการกำหนดตำแหน่งหรืออัตราของข้าราชการหรือลูกจ้าง ของส่วนราชการที่จัดตั้งขึ้นใหม่ หรือที่ถูกรวมหรือโอนไปเพิ่มขึ้นจนกว่าจะครบกำหนดกี่ปี นับแต่วันที่ พระราชกฤษฎีกามีผลบังคับใช้ ช้อยมีอยู่ดังนี้นะครับกไก่1ปีขไข่2ปีคควาย3ปีงงู4ปีจอจาน5ปี ข้อนี้ท่านตอบข้อไหนครับ ซึ่ง โจทย์นี้ อยู่ใน พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพ.ศ. 2534 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 8 พ.ศ. 2553 นะครับถ้าท่านได้อ่านพรบฉบับนี้ท่านก็สามารถตอบข้อนี้ได้ นะครับ เฉลยเลยนะครับตอบข้อคอควาย3ปี อธิบายขยายความเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนใน พระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ อธิบายตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพ.ศ. 2534 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 8 พ.ศ. 2553 ในมาตรา 8 ทวิ การรวมหรือการโอนส่วนราชการ ตามมาตรา 7 ไม่ว่าจะ มีผลเป็นการจัดตั้งส่วนราชการขึ้นใหม่หรือไม่ถ้าไม่มีการกำหนดตำแหน่งหรืออัตราของข้าราชการหรือลูกจ้างเพิ่มขึ้นให้ตราเป็น พระราชกฤษฎีกา วรรค 2นะครับ พระราชกฤษฎีกาตามวรรค 1ให้ระบุอำนาจหน้าที่ของส่วนราชการการโอนอำนาจหน้าที่ตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายซึ่งส่วนราชการหรือเจ้าพนักงานที่มีอยู่เดิม การโอนข้าราชการ และลูกจ้าง งบประมาณรายจ่ายรวมทั้งทรัพย์สินและหนี้สินเอาไว้ด้วยแล้วแต่กรณี วรรคท้ายนะครับ ให้สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนและสำนัก งบประมาณมีหน้าที่ตรวจสอบดูแลมิให้ มีการกำหนดตำแหน่งหรืออัตราของข้าราชการหรือลูกจ้างของส่วนราชการที่จัดตั้งขึ้นใหม่ หรือที่ถูกรวมหรือโอนไปตามวรรคหนึ่งเพิ่มขึ้นจนกว่าจะครบกำหนด3 ปีนับแต่วันที่พระราชกฤษฎีกาตามวรรคหนึ่งมีผลบังคับใช้ มีผลใช้บังคับนะครับก็คือข้อนี้ตอบข้อคอควายนะครับ3 ปีข้อ18นี้ตอบ3 ปี นะครับท่านลองไปอ่านกฎหมายพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพ.ศ. 2534 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่8 พ.ศ. 2553 อยู่ในมาตรา8ทวินะครับท่านก็สามารถตอบข้อนี้ได้ สำหรับช่องทางในการติดตามการเฉลยข้อสอบในข้อต่อไป ข้อต่อไปก็ติดตามได้ที่ Facebook ประพันธ์ เวารัมย์ Facebook ที่1ที่2ที่3ที่4หรืออีกช่องทางหนึ่งคือช่องทาง YouTube ชื่อบัญชีประพันธ์ เวารัมย์แบ่งปันความรู้สู่ความก้าวหน้า หรือแม้จะเป็นหนังสือท่านก็สามารถติดตามที่ Facebook ได้นะครับตอนนี้กำลังปรับปรุงอยู่แล้วก็เปิดจองในบางส่วนในเล่มบางเล่มนะครับ แต่ไม่ซื้อไม่เป็นไรเราก็มีเฉลยให้ท่านดูฟรีในช่องทางที่ได้บอกกล่าวไปแล้วสำหรับวันนี้เราเฉลยข้อที่18ไว้เพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีครับ